สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเปิ้ลก็จะมาให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 2 นะคะในเรื่องส่วนต่างๆของพืชดอก ซึ่งตอนนี้เราจบหน่วยที่ 2 แล้วนะคะ ก็คือหน่วยของเรื่องสิ่งมีชีวิตนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ลูก 19 ใช่ไหมคะ เป็นวันพฤหัสที่ 19 นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะครูเปิ้ลขอนัดสอบนะคะในหน่วยที่ 2 ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปคุยเรื่องของรายละเอียดการสอบ ในลำดับต่อไปนะคะ ค่ะทีนี้นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 2 นะคะ ในแบบบันทึกกิจกรรมนะคะ หน้าที่ 84 เด็กๆทุกคนเปิดตามนะ วันนี้เราจะทำหน้า 84 กับ 85 กันนะคะ ตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ ข้อ 1 นะคะ นำกระดาษสีดำไปปิดบริเวณกลางใบของต้นข้าวโพด เด็กๆดูรูปนะลูก ให้ต้นข้าวโพดได้รับแสงแดดเป็นเวลา 3 ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นก็นำใบที่มีกระดาษสีดำ ปิดมาทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีนนะคะ ก็คือเอากระดาษสีดำที่ปิดนั่นน่ะมาทดสอบกับสารละลายไอโอดีนนะคะ ทีนี้นักเรียนจำได้ไหมคะว่าสารละลายไอโอดีนเนี่ยของปกติแล้วเนี่ยเป็นสีอะไรคะสารละลายไอโอดีน เป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดมันสิ่งนั้นนะคะทำมาจากพืช ก็จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรลูกน้ำเงินเข้มใช่ไหมคะทีนี้นักเรียนลองตอบคำถามนะคะว่า ถ้าเอาใบที่นำไปทดสอบแป้งนะคะ จะมีลักษณะตามข้อใดนะคะเพราะเหตุใด นะกขคงนักเรียนก็วงกลมหรือกากบาทก็ได้ค่ะตามใจนักเรียนเลยค่ะต่อมาดูในหน้าที่ 85 นะคะหน้านี้นะ หน้านี้นะคะหน้า 85 นะคะ หน้า 85 นี้ข้อ 2 นะคะ นำผักชีที่ตัดส่วนใบและลำต้นบางส่วนไปแช่น้ำวางให้มีแสงแดดส่องเป็นเวลา 3-5 วัน จะมีลำต้นและใบเพิ่มขึ้นมาจากส่วนที่หายไป เด็กๆดูรูปนะลูกนะดูรูปนี้นะคะ เสร็จแล้วจากสถานการณ์นี้นะคะถามว่าส่วนใดของพืช ที่ยังทำหน้าที่ นะคะ และ เขาทำหน้าที่อะไร นักเรียนก็ตอบลงมานะคะจะมีอยู่2ข้อวันนี้ภาระงานของเราจะมีหน้า 84 กับหน้า 85 นะคะ2ข้อค่ะ ทีนี้มาถึงในส่วนที่สำคัญแล้วค่ะนักเรียน ไฮไลท์ของเราเลยเนาะเราเรียนมาตั้งเยอะแยะเลยใช่ไหมคะแต่เรายังไม่เคยเก็บคะแนนกันเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะคะคุณครูได้แจ้งนักเรียน2 อาทิตย์แล้วเนาะที่เราบอกว่าเราจะมีการนัดสอบกันใช่ไหมคะคุณครูได้แจ้งลงผ่านในกลุ่มไลน์ของแต่ละห้องนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆเตรียมอ่านทบทวนหน่วยที่2นะคะสิ่งมีชีวิตนะคะแล้วเราก็จะเก็บคะแนน ในวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้คือวันที่20นะคะสิงหาคม เนื้อหาที่จะสอบนะคะสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืช เป็นสัตว์ และไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ ไปดูมานะคะ ไปดูจากในคลิปที่มันผ่านมาก็ได้ค่ะ การจำแนกสิ่งมีชีวิตเราจำแนกได้ว่าอะไรบ้างล่ะจำแนกสิ่งมีชีวิต จำแนกสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลัง แต่คุณครูไม่เน้นไม่มีกระดูกสันหลังนะคะคุณครูเน้นตรงนี้เน้นมีกระดูกสันหลังนักเรียนไปดูมานะว่ามันมี5กลุ่มมันได้แก่อะไรบ้างนะคะที่มีกลุ่มนกกลุ่มปลาจำได้ไหมคะ แล้วก็การจำแนกพืชนะคะ จำแนกพืช ก็คือพืชดอกกับพืชไร้ดอกหรือที่เราเรียกว่าพืชไม่มีดอกอะลูก หน้าที่ส่วนต่างๆของพืชนะคะ รากนะคะลำต้น ใบนะคะแล้วก็ดอก มีหน้าที่อะไรเด็กๆไปดูมาด้วยนะคะ การทดสอบแป้งจากใบพืชนะคะทดสอบแป้งจากใบพืช และเรื่องสุดท้ายดอกสมบูรณ์เพศดอกไม่สมบูรณ์เพศดอกครบส่วนและดอกไม่ครบส่วนเด็กๆไปเตรียมตัวนะคะแล้วพรุ่งนี้นะคะเราจะ สอบเก็บคะแนนกันคุณครูหวังว่า นักเรียนคงจะได้เต็มกันทุกคนเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะมีนิดเดียวนะคะนักเรียนทำภาระงานของคุณครูเสร็จนะคะนักเรียนก็กลับไปอ่านทบทวนได้เลยนะวันนี้น้อยมากงานน้อยมากแล้วพรุ่งนี้นะคะเรามาสอบกันนะคะ โอเคนะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้นักเรียนไปเตรียมตัวนะ แล้วก็วันนี้ครูเปิ้ลก็ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ